ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ เกม Cookie Run Run เซตที่ใช้ในวันนี้ก็คือ เซตเค้กทั้งหมดเลย ตัวแรกเป็นเทพธิดา บนหัวมันมีโรลเค้กชาเขียว เพจเป็น เอาเค้กท่อนไม้เพราะชื่อมันมีคำว่าเค้ก คุกกี้ที่ใช้วิ่งผ่านเป็นชีสเค้กเพราะมีคำว่าเค้กเหมือนกัน สมบัติก็เค้กล้วนๆชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งของเค้กรูปท่อนไม้ เค้กโรลชาเขียวของคุกกี้เทพธิดา เค้กโรลรูปเยลลี่หมีสีเหลือง ลืมเปลี่ยน นี่มันต้องเปลี่ยนเป็นเค้กโรลด้วยสิ เยลลี่โรลสินะ เยลลี่โรลเค้ก ไปกันเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้าง แค่อยากเล่นเซนาหาบ้าง ดึง ไล่ไป หลบ กระโดด เย้ ฉันบินได้ ตอนไหนฉันก็จะได้ขึ้นบนธรรมจะขึ้นไปบินอย่างสง่างาม สไลด์เล่นแม่ง <laughs> ฮาครับ มาดูกันว่าเซตเค้กนี่มันจะได้คะแนนสักเท่าไหร่เชียว คือว่าถามแล้ว โอ้โห ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เป็นฟอร์เซนกันเลยทีเดียว โอ้ย ขออนุญาตแป๊บนึง มาต่อกันเลยครับ ตึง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  พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรจะพูด พูดไปเรื่อยเปื่อย น้ำไหลไฟดับอะไรก็แล้วแต่ พูดไปเรื่อยเปื่อย มาถึง Sunflower Forest แล้ว สไลด์รอเลย เดี๋ยวนกกระเรียงจะจิกหัว เอาขึ้นบนธรรมอีกแล้ว เหมือนเดิมครับ บนธรรมปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่เอาดีกว่า ใครส่งมาเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งส่งมา เอาไม่เอาไม่ขึ้นว่าทำ ยังไงก็ต้องขึ้น อาจะส่งมาทำไมตอนนี้ นะฮิซึจิจัง ไม่ยังไม่อ่าน สไลด์รอไว้เลย อยากเล่นไลน์บับเบิ้ลจังเลยแต่ไม่ได้เล่นพื้นที่เต็มอ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮาฮาย้ำเตือนเซตฮาฮา เซตเค้กทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะมีแต่เค้กโรล ชีสเค้กมันไม่ใช่เค้กโรลมันเป็นเค้ก ช่างมันเถอะ มาดูกันครับว่าเซตนี้มันจะได้คะแนนเท่าไหร่ มันจะได้คะแนนสักเท่าไหร่กันเชียว โอ้ยตีมข้างหลังนะเหตุผลเลขเรียก เอ้ย เลือก จะไปเรียกมันทำไม เลือก ตอนนี้มาเพราะว่าส่วนใหญ่มันข้างหลังฉากข้างหลังมันจะมีแต่เค้ก ทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นบนถามไปอีกแล้ว อุ้ยชนเฉย ดูเหมือนจะกดกระโดดเล่นไป เยอะ เดี๋ยวเรารีบ regen มา ไม่ใช่ regen เซ restore regen นั่นก็คือการรี ก็คือการเพิ่มขึ้น restore มา มาแล้ว นี่เก็บ magic coin ให้ดีๆนะครับผม ไม่อยากเล่นเซตที่มีความเร็วมากเหมือนพี่ป้อง เดี๋ยวจะตรืบ เอาอย่าไล่ตามตูดไม่เอา ครับผมรู้สึกเสียว ตัวใหญ่แล้วก็สบายขี้เกียจกระโดด skill ของไม่ต้องกลัว เซตนี้มีโอกาสชนน้อยอยู่แล้วครับผม ทั้งตัวใหญ่ทั้งเกาะอีก ที่ต้องห่วงก็คือหลุม It is a hole อันตรายที่สุดแล้วครับ คือ bonus time เวลาแถม ฮ่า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 เฮ้ฉันบินได้ ฉันคือคนไทยบินได้ What the fuck สไลด์เราเลยครับผม อุ้ยอันตราย อุ้ย กระโดดเล่นเยอะ ชิน ตึงตึงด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 ึง อุ้ย เกือบไปแล้วไงครับผม เกือบ fell in a hole ไปแล้วครับ โอเค เอา magnetic barrier มาป้องกัน ขึ้น ไม่ต้องสนใจสาระอะไรมากครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยน้ำไหลไฟดับ ลืมไปดู ข้าวที่หุงไว้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวหมามีจัดการให้ มาทำอีกแล้ว ล่ะ สมบัติที่เราเอามามีแต่เค้กทั้งนั้นมันมีความสามารถอะไรบ้างเนี่ย ช่างมันก่อนเถอะ ไปเลยตูไม่เล่นมึงแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าเขี่ยหัวทิ้ง Fell in the hole ไปเลยขี้เกียจเล่น เทพธิดา นี่เรามาเล่นชีสเค้กจัง ตัวที่โดนพี่ตัวเองถีบตกกระป๋องกันเถอะ อุ้ยช่วยด้วย นิ้วเป็นตะคริวไม่ นิ้วเป็นตะคริว ขอโทษนะ โอเค ดีขึ้นแล้ว พึบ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  พึบ อุ้ย กระโดดผิดจังหวะไม่มีแม่เหล็กช่างมันเถอะ รู้สึกขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ เซตเค้กของเรา เค้กเต็มเลย อุ้ยกระโดดไกลไปหน่อย อย่า slow motion แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา จิ้งจกมันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาวแอะ จะขึ้นมาทันผีช่างมันเถอะ ไม่สนใจ โอเค ขอบคุณที่รับชม คุกกี้รันเค้กเค้ก <laughs> เซ็ตเค้ก สวัสดีครับ